ครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับน้องสกายนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับพี่เติ้ล
สวัสดีครับสกายโอ้
นี่เป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยนะครับ
อย่านับรุ่นนะ <laughs> แบบว่า
<laughs> อย่านับเลข
ตอน ใช่ถ้านับเลขเนี่ยใครถามว่ารุ่นไหนเนี่ยจะโกรธมากเลยครับเพราะว่า
<laughs>
ห่างกันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สกายตอนนี้หนังก็ออกไปแล้วโอ้โห feedback ดีมากนะครับช่วงนี้นี่กระแสล้นหลามเลย
ครับ
OMG นะครับ Oh my girl นั่นเองนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยขออนุญาตมารู้จักสกายใน part ของที่แบบไม่ใช่ในภาพยนตร์มารู้จักสกายในตัวตนของสกายบ้างดีกว่าได้ไหมครับ
อ่า ครับผมได้ครับ
นี่นะครับ
<laughs> ได้เลยครับ
อ่ะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวสกายเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยพื้นเพเป็นคนที่ไหนเป็นมายังไงครับผม
ครับ ได้ครับก็ตอนเด็กๆนะครับเอาสักกี่ขวบดีครับ
<laughs>
<laughs> ย้อนไปเลยนะฮะสมัยตั้งแต่อนุบาลเนาะ
อ่า อืม
อนุบาลเนี่ยจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดระนอง ก็คือภาคใต้นะครับ
อืมอืมอืม
เผื่อใครคิดไม่ออกชุมพรแล้วก็ระนอง
อืม
ใช่
เออล่าสุดอะพี่เพิ่งไปที่ระนองมา
อ๋อจริงเหรอครับ
ใช่ลงไปพักโรงแรมชื่อสุขโฮเทลอะไรอะ
อืมในเมืองวะครับ
แล้ว ในเมืองใช่ครับแล้วทีนี้เพิ่งรู้ว่าเขามีตำนานจังหวัดระนองอะเขาบอกว่าผู้นำเป็นคนจีนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่แบบ
อ๋อ
มาก่อตั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ เออเหมือนจะเป็นชาวจีนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ
อืม อ่าอ่า
เหมือนจะเป็นชาวจีนเนะครับที่เหมือนทำงานใน ในวังอะไรเงี้ยครับเป็นขุนนางอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
ที่แบบเหมือนได้รับพระราชทานยศ
อืม
ให้มาปกครองเมืองที่ภาคใต้ใช่ครับก็คือคอซูเจียงคอซูเจียง
ที่ระนอง อ๋อ
ใช่
โอ้ข้อมูลแน่นมาก
ซึ่งเป็นเหมือนเป็นพ่อของ คอซิมบี้ที่เป็นเจ้าเมืองตรัง ซึ่งเจ้าเมืองตรังเหมือนจะเป็นคนแรกๆที่เอายางพาราจากมาเลเซียเข้ามาที่ประเทศไทยเป็นเจ้าแรก
<laughs> โอ้โห
เพราะว่าภาคใต้จะปลูกยางพาราเยอะใช่ไหมครับ
อ๋อ โอ้นี่เพิ่งรู้เลยเนี่ยสกายได้ความรู้ใหม่เลยงั้นแล้ว
ถ้าข้อมูลผมถูกนะครับ
ถ้าถูกใช่ไหม
นี่เป็นข้อมูลที่ผมได้รับมาเมื่อตอนผมอยู่ที่นั่นก็แบบ
อืม
หลายสิบปีแล้วอะหลายสิบปีแล้วครับ
หลายสิบปีแล้ว งั้นสกายเป็นคนจีนไหม
เป็นคนไทยเชื้อสายจีนครับก็คือจีนทั้งฝั่งพ่อแล้วก็ฝั่งแม่
อืม อืมกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ถ้านับจริงๆก็100%แหละเพราะว่าพ่อแม่เป็นจีน
อ๋อ
ใช่ไหมครับเราก็น่าจะจีน100%หรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า ก็จีน100%ใช่ใช่ถูกต้อง
ใช่แบบพ่อก็แบบ จำไม่ได้ฝั่ง
อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะพูดแบบ
อ่าอ่า อ่าฮะ
เชื้อชาติว่ามาจากแบบมณฑลไหนเนี่ยแต่เดี๋ยวข้อมูลผิดไม่เอาดีกว่า
อ่าอ่าโอเคครับ พูดจีนได้ไหม
<laughs> ไม่ได้เลยครับ
อ๋อก็คืออ่ะตอนเด็กๆเราอยู่ที่ระนองแล้วแล้วขยับตอนเด็กชีวิตเป็นไงบ้างครับสบายไหม
ครับ ก็ค่อนข้างที่จะ สำหรับผมนะก็ถือว่าสบายนะครับ
อืม
เพราะว่าบ้านเราอะอยู่ใกล้โรงเรียนมากแบบสามารถตื่นเช้า
อืม
7 โมงสมมติเข้าโรงเรียน7 โมงครึ่ง
อืม
เราสามารถตื่น7 โมงแล้วไปโรงเรียนทันได้
อืมไม่อาบน้ำ
อาบน้ำอาบน้ำนี่คืออาบน้ำแล้ว
อ๋อ อ๋อ
สามารถเดินไปได้เลยแบบเดิน5 นาทีถึง
อืมไวมาก
ใช่คือบ้านอยู่ในเมืองแล้วก็ โรงเรียนเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เดินไปแบบ 5 นาทีถึงได้เลย
อืม ครับ
ครับ
โอ้เท่าที่ฟังชีวิตตรงนั้นก็สบายมากเลยแล้วอะไรทำให้เป็นจุดเปลี่ยนต้องย้ายเข้ามาเรียนต่อที่กรุงเทพกับสกาย
เหมือนพอเข้ามัธยม พี่ชายผมอ่ะเขาอยากเรียนที่สวนกุหลาบ
อืม
ที่กรุงเทพเพราะเหมือนเขา ดูฟุตบอลนะครับมันจะมีฟุตบอลชื่อ
จตุรมิตร
จตุรมิตรสามัคคี
อืมอืม
ใช่แล้วเขาดูแล้วเขาชอบทีมสวนกุหลาบเพราะแบบเหมือนตอนนั้นได้แชมป์แบบเยอะมากแบบติดติดกันอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบมีความฝันอยากสอบเข้า
อ๋อ อืม อืม
ใช่พอพี่สอบติดปุ๊บได้เรียนแม่ก็เลยอยากให้เข้าตาม
อืม อืม
เพราะว่าแบบอยากให้ พี่น้องช่วยดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยแบบเป็นต้นเหตุที่ทำให้ได้มีโอกาสย้ายไปที่กรุงเทพ
อ่าอ่าอ่า
ใช่แต่จริงๆมีบ้านที่กรุงเทพอยู่แล้ว
อืม อืม
คุณแม่จะเป็นคนกรุงเทพคุณพ่อเป็นคนระนอง
อืมเอางั้นแต่มันไม่ได้สอบเข้าง่ายๆนะสกายสวนกุหลาบเนี่ย
ใช่ครับก็สมัยนั้นก็ตั้งแต่แบบป .5 ป .6 อะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ผมต้อง นั่งรถทัวร์ ขึ้นมา ฝึกวิชาที่แห่งหนึ่ง
ที่กรุงเทพ
ใช่ครับที่เขาแบบว่า เก่งเรื่องการแบบเตรียมตัวเด็กให้สอบเข้าที่สวนกุหลาบได้
โอ้
ใช่
โอ้ทำงั้นอยู่นานไหม
ก็น่าจะปีหนึ่งได้ครับ
เพื่อจะเข้า สวนกุหลาบ
ใช่ครับ
โอ
ก็เห้นื่อยหน่อยช่วงนั้น
อืมอืม
เหนื่อยการเดินทางนั่นแหละครับมันเดินทางไกลค่อนข้างไกลเลยครับจากระนองไปกรุงเทพก็แบบ
อืมอืม
เกือบเกือบเท่ากรุงเทพเชียงใหม่อะครับ
อืมมันนานนะนั่งรถทัวร์อีกอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาแบบเยอะเลย
ใช่ครับ ใช่
งั้นแล้วทีนี้เนี่ยพอย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วชีวิตเราสบายเหมือนเดิมไหมสกาย
โห ต่างเยอะมากเลยครับทุกอย่างเลยทั้งการแบ่งเวลา การใช้ชีวิตการคมนาคมขนส่ง
อืม
จากเดิมที่เราสามารถ ตื่นนอนแล้วเผื่อเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงในการไปโรงเรียนอะ
อืม
พอมากรุงเทพคือ2 ชั่วโมงยังไม่พอเลย
อืม ออกจากที่เคยตื่น7 โมงเดินไปได้ตอนนี้ต้องตื่นกี่โมงแล้ว
ใช่ โอ้ ตีห้า
อืม
ตีห้าเลยครับ
อืม
แบบทรมานมากช่วงแรกๆกับการปรับตัว
อืม
ต้องตื่นเช้ามาแล้วก็แบบ ไปรอรถเมล์หน้าบ้าน
อืม
นั่งแบบสาย73ไปลงสะพานพุทธแล้วลงสะพานพุทธก็ต้องเดินต่อไป
อืม
เรียนที่โรงเรียนอีก
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าถึงเลยนะ
อ๋อ
ต้องเดินต่ออีก
เหนื่อยมาก
บางวันแบบ สายนี้มันแบบมาช้ามาก
อืม
เราก็ต้องหาสายอื่นไปต่อรถที่อนุสาวรีย์แล้วก็ไปโรงเรียนต่อเงี้ยก็ค่อนข้าง ที่จะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะมาก
อืม
ครับ
โอเคครับตอนนี้สกายย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วปรับตัวเยอะมากตื่นเช้ามากเพื่อที่จะไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะมีปัญหาอะไรใหญ่สุดในชีวิตบ้างครับ
สำหรับผมนะครับปัญหาหนักสุดของผมนี่น่าจะเป็นการปรับตัวเข้ากับสังคม
อืม
ทั้งสภาพสังคมการใช้ชีวิตของคนกรุงเทพ แล้วก็ สภาพสังคมตอนที่เรียนที่มัธยมที่สวนกุหลาบ
อืม
ใช่ หลายๆอย่างครับเพราะว่า เหมือนด้วยความที่เรามาจากเด็กต่างจังหวัดอะ
ครับ
สมัยอยู่ต่างจังหวัดตอนอยู่แบบระนองอะ ที่โรงเรียนอะเราแบบเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากๆ ของระดับชั้นอะแต่พอย้ายมาที่เนี่ยเหมือนมันรวมหัวกะทิของทุกที่อะ
อืม อืม
ทั้งแบบ77จังหวัด76จังหวัดนะครับสมัยนั้น ก็เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไม ที่ผ่านมารู้สึกว่าแบบ เอ๊ะเราแบบโง่เหมือนกันนะเนี่ยคนอื่นแบบเก่งมากเลยเก่งกว่าเราแบบมีหลายคนมาก
อืม
ใช่ก็เลยแบบต้องถีบตัวเองต้องแบบเรียน กวดวิชาเพิ่ม เรียนเสร็จ4-5 โมงก็ไปเรียนเพิ่มเขามีอะไรให้เรียนเราก็ติวติวเรียนหมดเสาร์อาทิตย์ก็ไป กวดวิชาที่แบบสยาม ที่ตึกวรรณสอนอะไรเงี้ยไปทุกที่เลยแม่ส่งไปเรียนทุกที่เลยฮะ
อืมอืม อืม
ใช่
กดดันไหมช่วงนั้น
ก็ค่อนข้างกดดันครับเพราะมันเป็นแบบ เป็นการเปลี่ยนชีวิตครั้งแรก
อืม
เราไม่เคยเจอกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต
ครับ
เหมือนเป็นแบบ culture shock อะ
อืม
อ่า
เอาแล้วเราแบบมีเขาเรียกว่าอะไรมันเจอปัญหาประมาณอย่างเงี้ยครับสกายเรามีวิธีจัดการกับความคิดตัวเองยังไงให้แบบไม่ดาวเยอะเพราะว่าช่วงนั้นพอมันเจอปัญหาเราก็ต้องเครียดวิตกกังวลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
พอเราเครียดวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยเราทำไงให้ตัวเองแบบไม่ดาวไปกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็รู้สึกว่าอยากทำให้ได้
อืม
หลักๆเลยนะครับอยากทำให้ได้ คือของผมไม่ได้เจอแค่ปัญหาเนี่ยก็จะเจอแบบปัญหาเรื่องเพื่อนด้วยเพราะว่าตอนเด็กผมเป็นคนที่
อืม
ค่อนข้างเก็บตัวแล้วก็ไม่ค่อยมีเพื่อน
อืม
ใช่จะแบบไม่ชอบเข้าสังคมเวลาทำงานกลุ่มก็แบบขออาจารย์ทำคนเดียว
อืม
ใช่
อืม
แต่พอมาอยู่ในสังคมมัธยมอะ มันแบบ ต้องใช้ ทีมเวิร์ก ต้องใช้ การทำงานเป็นกลุ่มในการทำงานเป็นหลักเลยอะ
อืม อืม
ใช่ครับมันก็เลยแบบ ต้องปรับตัวยากมากสำหรับผมในการแบบ make friend
อืม
ครับ
อ่ะแล้วเราเริ่มต้นยังไงแบบว่ามีทริคง่ายๆไหมพี่ว่าแบบสมัยเนี้ยคนแบบอารมณ์แบบ introvert ที่แบบว่าอยู่คนเดียวทำงานเองน่าจะสะดวกใจกว่าอะไรเงี้ยมีค่อนข้างพอสมควรเลยแล้วสกายบอกว่าตอนนั้นอะปรับตัวยังไงแบบว่าที่ค่อยๆแบบบอกตัวเองไงให้เข้าสังคมมีวิธีเริ่มต้นง่ายๆไหมฮะ
ช่วงแรกผมก็ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้พยายามที่จะเข้าหาคนอื่นด้วย
อืมอืม
ช่วงแบบมหนึ่งมสองนะ
ครับ
พอรู้สึกว่า เราสามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวก่อน
อืม
ด้วยตัวคนเดียวได้
ครับ
ก็จะเป็นเพื่อนๆที่แบบเข้ามาหามา make friend เรา
อืม
ใช่
เอาแล้วพอตอนมปลายแล้วครับที่แบบว่าไอตอนย้ายสังคมมาแล้วเนี่ย
ครับเหมือนมปลายก็แบบได้เรียนรู้แล้วแหละ ว่าเราแบบเป็นมนุษย์อะเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้อะแบบมนุษย์เป็นสัตว์สังคมอะ
อืม
ซึ่งแบบ มันก็เห็นได้ชัดว่าแบบว่า หลังจากเรียนจบมหาลัยออกมาทำงานอย่างเงี้ยการที่แบบว่า มีสังคมอะมันสำคัญมากจริงๆ
อืม อืม
ครับ
สมัยนี้รู้อะไรไม่เท่ารู้จักใครถูกไหมมันก็เลยแบบว่าถ้าเกิดมี
อืม
connection ไว้มันก็ดีกว่าเนาะ
ใช่ครับเหมือนได้ถามไถ่ด้วยแหละว่าแบบ เวลาเพื่อนกระจายตัวไปทำงานอย่างนู้นอย่างเงี้ยเขาแบบมีประสบการณ์หลายๆด้านเนี่ยเราก็แบบไปสามารถถามคนนู้นคนนี้ได้
อืม อืมจริงๆฟังเท่าที่ฟังดูสกายเหมือนเป็นเด็กเรียนเก่งชอบเรียนหนังสืออะไรเงี้ยเรามีเป้าหมายตอนเด็กๆไหมว่าแบบโตขึ้นเราอยากเป็นอะไร
ถ้าสมัยเด็กเลยอยากเป็นนักโบราณคดีครับ
อืม
เพราะว่าตอนเด็กจะชอบอาหารพวก หนังสือเกี่ยวกับล่าขุมทรัพย์อะไรเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> ที่จะเป็นแบบการ์ตูนช่องๆสีๆ
ครับ
ใช่
อ๋อก็เลยอยากเป็นนักโบราณคดี
ใช่ครับ
แล้วความฝันนี้มันหายไปตอนไหนครับสกาย
ก็หายไปตอนเข้ามหาลัยนะครับ
<laughs> อืม
เพราะว่า ตอนนั้นเราเริ่มทำงานละแล้วเรา
เริ่มเข้าวงการอืม
ใช่ครับเริ่มทำงานละแล้วก็ ตอนนั้นสอบตรงติดที่ธรรมศาสตร์คณะศิลปศาสตร์
ครับ
แล้วไม่อยากไปเสี่ยงตอน entrance
อืมอืม
เพราะแบบเราไม่รู้ว่าเราจะมีคิวงานยังไงบ้าง
อืม
ก็สอบตรงติดแล้วก็ เอาเลย
อืม
เข้าที่นี่เลยก็ทำให้แบบเหมือนโดนตัดสิทธิ์มั้งครับถ้าจำไม่ผิด
อืมอืม
ตัดสิทธิ์ entrance
อืม
ครับ
อ๋อเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้เนี่ยตอนที่แบบว่าเราเริ่มเข้าวงการเนี่ยตอนมปลาย
ครับ
เข้ามาได้ไงสกายตอนนั้น
ก็ตอนนั้นเหมือนแบบว่าม.4 นะครับประมาณม.4 ก็เตะบอลกับเพื่อนอยู่ที่หน้าตึกเรียนนะครับ
อืมอืม
แล้วอยู่ดีๆก็แบบมี ทีมงานทีมหนึ่ง ที่แบบเหมือนกำลังจะกลับละ
อืม
กำลังจะขึ้นรถตู้
อืม
แล้วเขาเห็นเราก็แบบเรียกมาเรียกมาสัมภาษณ์
ครับ
แล้วผมไม่พูดตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยพูดพอเจอกล้องอะไรอย่างเงี้ยคือแบบวิ่งหนีเลย
อืม อ้าว
อืม
แล้วเขาก็ไปตามจับเรามาหรือยังไงทำไมกลายเป็นสกายได้ทุกวันนี้
ก็ ก็ขอแบบขอสัมภาษณ์แป๊บเดียว
อืม
แล้วผมก็พูดน้อยมากแค่ถามคำตอบคำอะสมมติเขาถามชื่ออะไรผมก็
อืม
สกายครับ
อืม
เรียนอยู่ชั้นไหนม.4ครับ
อืม
ถามคำตอบคำอะจะไม่อธิบาย
เออเออเท่านั้นเลยอ่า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 
ไม่อธิบาย detail
อืม
จนแบบว่าทีมงานต้องเรียกพี่ชายผมอะ
อ่าอ่า
มาตอบคำถามแทนให้
ฮะเอาจริงเหรอก็คือเหมือนแบบพอถามเราแล้วก็ให้พี่ชายเป็นคนพูดแทนเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เอาแล้ว มันดูเหมือนแบบมันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วเพราะเขารู้สึกว่าเราเป็นคนไม่พูดไม่คุยใช่ไหม
ครับ
แล้วอยู่ดีมันกลายเป็นเราเข้ามาได้ไงครับสกาย
เหมือนพี่เขาสนใจอะครับ
อืม
สนใจด้วย character เราที่เป็นอย่างนี้ด้วย
อืมอืมอืม
รวมไปถึงถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่ารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ถ้าผมยาวเขา
โอเค
<laughs> น่าจะดูดีนะ
อ่า
อ่าใช่ครับก็เลยแบบเหมือนเก็บไว้ก่อน
อืม
แล้วก็ มาออดิชั่นอีกที
อืม
ตอนนั้นน่ะคือทีมที่มาหาเป็นทีมที่จะหาคนไปเล่นฮอร์โมนซีซั่นสอง
อืม
ใช่ ก็เขาก็ได้คนจาก โรงเรียนนี้โรงเรียนนี้จังหวัดนี้จังหวัดนี้มา
ครับ
ก็รวมตัวกันประมาณแบบได้40คนมั้งตอนนั้น
อืม
แล้วก็เรียกไปออดิชั่นอีกรอบหนึ่ง
อืม
ครับ
อ๋อโอเคครับก็เลยได้กลายเป็นสกายแต่ว่าเราที่สกายได้เล่นคือซีซั่น3นี่ใช่ไหม
ซีซั่นสามใช่ครับ
อืมโอเคครับที่
เพราะว่าซีซั่นสองยังไม่พูด
อืมซีซั่น
ต้องไปเวิร์กช็อปไปอะไรก่อน
นานไหมกว่าจะยอมพูดหลังจากเวิร์กช็อป
ก็ ปีหนึ่งได้อะครับ
เวิร์กช็อปปีหนึ่ง
ใช่ครับ มันก็เป็นเหมือนแบบการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในชีวิตอะมันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผม
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อืม โอ้
คือแบบคนที่ อยู่กับตัวเองมาเยอะๆก้าวแรกอะสำคัญมากเลยสำหรับผมอะ
ครับ อืมครับ
กับการที่จะก้าวออกมาจาก comfort zone ของเราเองอะ
อืม
มันใช้เวลา ใช้แบบ การทำงาน มันคือความคุ้นชินอะมันคือความคุ้นชินจนเรากล้าที่จะไป
อืม อืม
ครับ
ตอนนั้นเราเลือกไงสกายคือแบบว่าเราก็ยังไม่เคยทำงานในวงการมาก่อนเลยแล้วเราก็เป็นคนที่แบบว่าเอ้ยไม่ค่อยชอบคุยกับใครอยากอยู่คนเดียวมากกว่าอะไรเงี้ยอะไรที่ทำให้เราแบบว่าเออเราจะทำงานในวงการเนี้ยเราเลยข้ามผ่านทุกอย่างแบบว่าเริ่มพูดเริ่มคุยเริ่มแบบกล้าแสดงออกอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ตอนแรกจริงๆผมอะไม่ได้อยากเข้ามาในวงการ
อืม
เพราะว่าเป็นคนที่ ชอบแล้วชอบในฐานะผู้ชม
อืม
ไม่ได้อยากไปแสดงเลย แต่ว่าตอนนั้นน่ะแบบคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านน่ะ เห็นปัญหาของเราว่าอยากให้เข้าสังคมกับเพื่อนๆอยากให้มีสังคม ก็เลยรู้สึกว่าการเข้ามาในวงการบันเทิงอ่ะน่าจะสามารถช่วย เพิ่มแบบ skill ในการสื่อสาร skill ในการแบบเข้าสังคมได้มากขึ้นื
อ ม
ก็เลยอยากให้ลอง ถ้าเราแบบว่า เป้าหมายชัดเจนกว่านี้ เราก็อาจจะได้มีโอกาสเรียนที่นั่น
อืม
เออ
อาจจะตอนนี้อาจจะเป็นนักโบราณคดีไปแล้ว
ไม่ใช่แต่มันก็เป็นแบบ จังหวะของชีวิตที่แต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะ
อืม
คือตัดสินใจไปแล้วมันก็ผ่านมาแล้วอ่ะก็เราก็ไม่ได้คิดย้อนไปถึงตอนนั้นหรอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าวันนั้น
อืม
เรา เปลี่ยนไปทำอีกแบบหนึ่งเปลี่ยนไปแบบว่ารอสอบเข้าโบราณคดีแล้วเราได้ขึ้นมาจะเป็นยังไง
อืม อืม อืม
ก็แบบไม่ได้คิดตอนนั้นแล้วอะมันผ่านมาแล้วอะเราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดดีกว่า
มันผ่านไปแล้ว อืม ครับผม
ใช่
อ๋อดีเนาะนะครับก็เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวคำถามนี้ดีกว่าสกายถ้าสมมุติว่าตอนนี้นะเราแบบสามารถมีโอกาสย้อนกลับไปในอดีตสกายอยากย้อนกลับไปช่วงไหนและจะไปบอกตัวเองตอนนั้นอะว่าอะไรครับ
อืม อยากย้อนกลับไปแบบสมัยอยู่ระนองฮะ
อืม
ว่าแบบ ดื่มด่ำกับความเงียบสงบของชีวิตให้เต็มที่
อืม
เพราะพอเข้ามากรุงเทพแล้วทุกอย่างจะแบบไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
อืม
ซึ่งผมว่าคนที่มาจากต่างจังหวัดอ่ะก็น่าจะรู้สึกคล้ายๆผมนะเพราะแบบ ไม่รู้อะรู้สึกว่าแบบกรุงเทพเป็นเมืองที่ ต้องใช้พลังงานตลอดเวลา
อืม
ต้องใช้แบบความคิดต้องใช้สติต้องรอบคอบต้องระมัดระวังตัวตลอดเวลาในขณะที่แบบอยู่ต่างจังหวัดเราแบบไม่ต้องระวังขนาดนั้นนะเพราะแบบอาชญากรรมก็ค่อนข้างน้อยกว่า
อืม
ก็มีมันมีแหละแต่ว่ามันมีความปลอดภัยมากกว่า แล้วก็สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดแบบอุบัติเหตุอาชญากรรมน้อยกว่า
อืม
ครับ
สกายว่าข้อดีที่สุดในตัวสกายอะครับที่แบบสมมุติว่าขอสามอย่างเราว่าอะไรคือข้อดีที่สุดในตัวเรา
อืม น่าจะแบบความพยายามมั้งครับ เพราะว่าแบบรู้สึกว่าตัวเราเป็นคนที่ไม่ได้มีพรสวรรค์แล้วก็ ไม่ใช่คนที่แบบ born to be actor
อืม
ใช่ ที่ผ่านมาคือใช้แต่ ความพยายามลูกเดียวเลย
อืม
ครับ
ตอนเราช่วงแรกๆอ่ะที่แบบว่าแสดงไม่ได้แสดงอะไรไม่ไหวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับสกายเราท้อไหม
ครับ ก็ท้อนะครับ
คิดแบบจะไม่เอาแล้วงานแสดงเลิกดีกว่าอะไรเงี้ยมีไหม feel นั้น
มีครับ แต่ผมโชคดีที่
แล้วอ่าฮะ
ได้เจอกับคนทำงานที่ดี ได้เจอกับพี่ยงนาดาว พี่บอส ที่เป็นผู้กำกับ ที่คอยแบบว่าเคี่ยวเข็นผมให้กลับขึ้นมาคือผมเป็นคนที่ไม่เชื่อในตัวเอง
อืม อืม
ไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ ก็เลยแบบ มันจะแบบไม่ได้แบบมี passion มากเท่าคนอื่น
อืม
แต่คนที่ขุดผมขึ้นมา ให้แบบ พยายาม ให้แบบว่า เราอยากทำในสิ่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงทุกวันนี้เราแบบ
อืม
enjoy กับการทำสิ่งนี้มากเนี่ยก็คือ ทั้งพี่ยงแล้วก็พี่บอส
อืมงั้นหมายความว่าตอนช่วงนั้นอ่ะคือที่เราดาวไปอ่ะเราก็ไม่เชื่อมั่นในตัวเองนั่นแหละแต่เพราะคนแวดล้อมเราเนี่ยเขาเชื่อในตัวเราเราก็เลยกลับมาเชื่อในตัวเองนะครับ
ครับ ใช่ครับเหมือนแบบเราได้พลังจากคนอื่นมา
อืม
ว่าแบบ เหมือนเราคิดตอนนั้นว่าเฮ้ยคนอื่นเชื่อเราทำไมเราถึงจะไม่เชื่อตัวเองล่ะ
อืม
ต่อให้ เราจะ ล้มเหลวก็ช่างมันดิ
อืม
เราก็แค่ ลองใส่ให้มันสุดสักครั้งถ้ามันไม่ได้จริงๆ
อืม
เดี๋ยวมันก็คงมีเอฟเฟกต์ที่กลับมาจากคนดูเองแหละ
อืม
ว่ามันไม่ได้
อืม
ใช่สุดท้ายเราก็เลยลองตัดสินใจพยายามแบบ ทุ่มสุดตัว
อืม
ครับ
โอ้แต่ทุกวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยเนาะนะครับ
ก็เป็นก้าว step เล็กๆมันก็แบบมี step ต่อไปเรื่อยๆแหละครับ
ครับผมก็อ่ะก่อนที่จะจบลงไปวันนี้นะครับสกายอยากให้ถ้าเกิดแบบมีคนถามนิยามคำว่าสกายเนี่ยสกายอยากให้นิยามตัวเองให้เรารู้แบบสั้นๆว่าแบบ พูดถึงสกายเนี่ยนิยามคืออะไรครับ
ยากจังนิยามฮะ
อืม
ประโยคอะเป็นประโยคหรือว่าเป็น
อืมเป็นประโยคอะไรเงี้ย
ชอบกินมากของหวานของคาวกินหมดครับ
<laughs> เสียงได้ไหมได้ไหม โอเคโอเคเอานิยามเอออย่างนี้ก็ดีนะดูหักมุม เหมือนหักมุมคนดูนะครับก็อ่ะงั้นก่อนที่จบลงไปวันนี้ครับสกายอยากให้สกายฝากอะไรถึงแฟนๆทางบ้านหน่อยครับถึงผลงานที่มีอยู่ตอนนี้ครับผม
ได้ครับ ก็ฝาก OMG นะครับ Oh My Girl รักจังหวะผิดจังหวะนะครับ